วัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบบ้านๆเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชมหนุ่มเสกคนใต้นิ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นินะครับ ก็คลิปนี้นะครับหนุ่มเสก ก็จะแลงเรื่องวิธีการต้มยาไผ่น้ำครับ ที่หลายๆคนนะครับ ก็รู้กันว่า ช่วยบำรุงไตได้นะครับ จะเป็นไตระยะเริ่มต้นนะครับ ไตระยะเริ่มต้น ก็แถวบ้านผมก็กินกันแล้วครับเอามากินกันทั้งแบบสดแบบแห้งเลยครับ แล้วก็ยังช่วยในการ รักษาต่อมน้ำเหลืองอักเสบครับลำคออักเสบ อาการท้องเดินครับ แล้วก็ยังบำบัดอาการ ต่อมลูกหมากโตครับ นี่กับล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวนุ่มเซกับจะผ้า ไปตากแดดครับ เอายาไปน้ำ ที่ล้างแล้วครับไปตากแดด สักสองสามแดดนะครับสักสองสามแดด ให้แห้งสนิทครับ พอแห้งแล้วนะครับพอแห้งแล้ว ก็มาล้างให้สะอาดครับ มาล้างสะอาดอีกที่นึงแล้วนะครับ วิธีการทำนะครับคนนุ่มเสก ก็จะใช้ น้ำหนึ่งลิตรครับ กับยาไผ่น้ำสองกำมือครับ ก็ประมาณนะครับประมาณห้าสิบกรัมนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็ต้มน้ำนะครับจนว่าเดือดนะครับ จนว่าน้ำเดือด ให้เพื่อนๆนะครับก็รีไฟครับ รีไฟสักฮีดนะครับรีไฟสักฮีด ก็ต้มทิ้งไว้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมง นี่ครับรีไฟแล้วนะครับ รีไฟสักฮีดนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง นี่ก็เพื่อนเล่ครับ เล่สีของยาไผ่น้ำนะครับ จะเอาเป็นสีน้ำตาลนะครับ แบบแห้ง จะเป็นสีน้ำตาลแต่แบบสดนะครับจะเอาเป็นสีบานเย็นนะครับเป็นสีบานเย็น นี่เป็นได้แลกกันนะครับ วันนี้คือยาไผ่น้ำแบบแห้งที่นุ่มเสก มาบอกวิธีการต้มนะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกับตักเอาแต่น้ำนะครับ ตักเอาแต่น้ำเดี๋ยวให้เล่น้ำครับ ว่าน้ำเป็นสีอะไรนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็กินวันละสามถึงสี่แก้วกาแฟ แช่ตู้เย็นได้ เจ็ดวันครับ ก็คลิปนี้ครับนุ่มเสก เอาวิธีการต้มยาไผ่น้ำแห้งเป็นวิทยาทาน มาบอกแล้วก็ซิบกับเพื่อนๆนะครับ ก็หากเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามผมนุ่มเสก คนตัวนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ